พี่แซม
เออว่าไงตีทำไมเหรอ
พี่แซม ฮะ
ตีทำไม
ลุงชิบะเรียก
ใครนะลุงชิบะ
ลุงข้างบ้าน
ลุงชิบะลุงหน้าบ้านเหรอ
ใช่เออ
เรียกทำไมอะ
ไม่รู้อ่ะน่ะเห็นเขาเรียกมา
ลุงชิบะ
ไปดิ ลอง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 ลงไปถามลุง
ไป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  ลุงชิบะอ๋อได้ข่าวเขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนี่ไปไปไปดูกัน
ใช่แล้ว
เขาบอกเห็นเขาบอกว่าเขาไปฝึกวิชามาจากญี่ปุ่นเว้ยเขาบอกมาเว้ยเมื่อวานอ่ะ
รอ
ใช่แล้วเรามาดูดู บ้านลุงชิบะ ชื่อเหมือนหมาญี่ปุ่นเลยนะ
<laughs>
ลุงครับมีอะไรครับลุงลุงชิบะ
อย่าไปพูดอย่าพูดนะ
โอ้แซมมี่ เธอสองคนสวัสดี
เออสวัสดีครับลุงชิบะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีอะไรครับลุงวันนี้
โอ้พอดีฉันจะบอกว่าฉันได้ไปฝึกวิฝึกวิชาในการมองอนาคตมานะบ้านหมู่บ้านพวกเราจะกำลังจะไม่ปลอดภัยนะจะมีสึนามิสึนามิเอ่อเกี่ยวกับซอมบี้มานะ
ฮะสึนามิซอมบี้คืออะไรครับเนี่ย
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะมันไม่เกี่ยวกับภาพนิมิตที่ฉันเห็นมันเกี่ยวกับเอ่อสึนามิซอมบี้นะจะมีซอมบี้แล้วมีน้ำพิษเขียวๆมันด้วยเต็มไปหมดเลยระวังด้วยแล้วกันนะ
ใช่
สึนามิซอมบี้เหรอครับ
โอ้เป็นไปไม่ได้หรอกลุง
ใช่เป็นไปไม่ได้หรอกลุง
เออนะเมื่อที่ฉันพูดอะเอาวะเอาเป็นว่าฉันมีอุปกรณ์สร้างบ้านไว้ข้างๆบ้านเธอนะจงไปสร้างบ้านที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องจากสึนามิแล้วกันนะเข้าใจไหม
บ้านที่แข็งแกร่งเออผมต้องสร้างบ้านใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
ใช่แล้วฉันมีอุปกรณ์ไปข้างๆบ้านเธอนะลองไปดูกันละกันนะเออสร้างไปด้วยแล้วกันโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
ครับลุงไปไป อะไรกันอะสึนามิซอมบี้บ้าบอนะมันเป็นไปได้ที่ไหน่อะโอ้ยป้า
ใช โอ้โห
นี่มันบล็อกเพชรนี่ โอ้โห ที่เราจะได้สร้างบ้านโดยใช้บล็อกเพชรเหรอวะเนี่ยโคตรสุดยอดเลยไปป้าเราเริ่มสร้างกันดีกว่ามาเราต้องช่วยกันสร้างนะฮะโอเคยังไงดีป้าเริ่มออกแบบยังไงดีสร้างบ้านเพชรเออมันว่าสร้างๆไปเลยแล้วกันเนาะโอเค
ว้าว โอเค อ๋อ อืม ใช่
เริ่มจัดสร้างตรงนี้เราต้องสร้างบ้านเพชรเพื่อปกป้องจากบ้านจากสึนามิไอ้นี่เหรอวะเนี่ยสึนามิซอมบี้เฮ้ยไม่รู้
มันจะป้องกันได้เหรอมันจะกันซอมบี้ได้เหรอ
นั่นดิ นั่นไม่รู้เราลองสร้างกันเลยแล้วกันนะเผื่อเราจะได้รอดจากซอมบี้นะรอดจากได้ซอมบี้อะไรเงี้ยนะทำไมลุงเขาไม่มีอุปกรณ์แบบในการสร้างอะไรอย่างงี้เลยเฮ้ยอุปกรณ์มาเฉยเลยโอ้โห
อ่า เฮ้ย
ขออะไรได้อย่างนั้นไปไปขุดเลยตรงนี้เออเดี๋ยวแล้วมันจะให้พี่ได้ขวานมาทำไมไม่รู้อันนั้นน้อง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 ได้พลั่วไหมพี่ได้พลั่ว
เอ น้อง
พี่ไม่ได้พลั่ว
น้องมี shovel นะ
เออ shovel อันนั้น
พวกเอาไป
น้องน้องเอาไปเลยก็ได้น้องเอาไปเอาไปเอาไปนี่ก็ได้เอาไปเอาไปทุบพื้นเดี๋ยวพี่จะสร้างโครงเอง
โอเคเดี๋ยวน้อง
เฮ้ยเรามาดูกันว่าบ้านของเรานะฮะเป็นบ้านเพชรที่โคตรจะรวยเลยจะปกป้องจากสึนามิได้หรือเปล่าต้องมาดูนะเฮ้ยพาฝนตกแล้วอย่าบอกนะว่า
เอ๊ะฝนตกมันน่าจะเป็นลาง
เป็นลางเป็นลางไม่ดีบอกเลยลางไม่ดีแน่นอนฝนตกขนาดนี้ต้องรีบสร้างต้องรีบสร้างบ้านเราจะขนาดใหญ่ๆเลยนะค่อนข้างจะใหญ่
ใช่ แต่ แต่สึนามิซอมบี้มันจะมาจริงเหรอ
มันจะเป็นยังไงสึนามิซอมบี้เป็นเป็นสึนามิไอ้นี่หรือเปล่าวะสึนามิแบบว่าเป็นสึนามิแบบเชื้อโรคอะไรเงี้ยแล้วมีซอมบี้ติดมาด้วยแบบว่าคนที่อยู่แถวนี้เขากลายเป็นซอมบี้อะไรเงี้ยนะ
โอ้ยน่ากลัว
เฮ้ยน่าเป็นไม่ได้เหมือนในหนังอะเออสุดยอดยอดแต่เรามีบล็อกเพชรเลยบ้านเราจะแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆเลยนะเนี่ย
อืมอุ้ย
เชิบ เชิบอุ้ยฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าด้วย
ฟ้าร้องเป็นลางไม่ดีแน่นอนทุกคนครับโอ้ต้องกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเราจะได้ปกป้องจากสึนามินะครับผมไปครับสร้างไปเลยโอ้ย โห ฟ้าร้องอีกแล้วมันจะร้องอะไรนักหนาเนี่ยนะฮะโอเครีบสร้างไป
โอ้ อื
บ้านเราต้อง
กลัวเป็นเรื่องจริงจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามีเฟอร์นิเจอร์ด้วยใช่ไหมที่เขาให้มานะที่คุณลุงลุงลุงชิบะให้มามีเฟอร์นิเจอร์ด้วยโอเค
ใช่ แต่ลุงเขาใจดีนะเนี่ยให้เรามาสร้างบ้าน
ใช่แล้ว ให้ให้แต่ว่าลุงทำไมลุงเขาไม่สร้างเองนะน่าจะขี้เกียจหรือแก่เกินนะฮะกลับจากญี่ปุ่นอาจจะแก่เกินให้เราสร้างอะไรเงี้ยไปต้องคอยใช้นี่ด้วยเป็นบล็อกอันนี้นะฮะเอาไว้ทำใช่มันจะร้องอะไรขนาดนั้นนะฟ้าสงสัยฟ้าหิวฟ้าร้องใครท้องร้องอะไรเงี้ยเชิบวางไป
โหฟ้าร้องไม่หยุดเลย ท้องร้อง
วางอย่างงี้เชิบเป็นไงข้างในบ้านอย่าลืมเอ่อวางปูให้ปูหลังคาด้วยนะปาที่พี่จะทำข้างนอกก่อนเลยเชิบใช่แล้วต้องทำข้างนอกด้วยสุดยอดยอดวางไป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 เป็นการครั้งแรกเนี่ยที่ไม่เคยสร้างบ้านด้วยการใช้เพชรขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหพวกเราจะกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีบ้านเอ่อปลอดภัยที่สุดนะฮะตอนนี้โอเคทำตรงนี้กลายเป็นเอ่อบล็อกเพชรนะฮะ
ค่ะเหรอ เออได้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  ได้เลย เออ ใช่แล้ว ไม่ใช่เราสร้างเสร็จลุงมาขออยู่นะ
เออว่ะพี่ว่าชัวร์ ใครคิดว่าลุงชิบะจะขออยู่ด้วยดีคอมเมนต์นะฮะไอ้ลุงชิบะตัวนี้มันต้องมาขออยู่แน่ๆเลยนะลุงชิบะโอเค วางไปเลยฮะเชิบอย่างนี้โอเค วางไปนี่เป็นไงทุกคนครับบ้านหลังนี้นะฮะเราจะมีมูลค่าประมาณกี่บาทได้ป่ะยี่สิบล้าน
ประมาณ
หรือเราเห็นเขาบอกว่า
ล้านเหรอ เพชรเป็นบล็อกเลยนะ
แต่แต่เขาบอกว่าก้อนหนึ่งเพชรของ Minecraft เนี่ยถ้าเป็นจริงๆนะมันเพชรมันราคามาเจ็ดเจ็ดเจ็ดแสนล้านเลยนะเว้ยเขาบอกเพชรก้อนหนึ่งนะเว้ย้
โอ
นี่แค่ก้อนเดียวนะทุกคนนะฮะเออทำไมเราไม่มีหน้าต่างเราค่อยไปขอลุงลุงลุงชิบะแล้วกันนะหน้าต่างเราไม่มีนะฮะเราเว้นไว้ก่อนแล้วกันค่อยวางหน้าต่างโอเคต่อไปต้องทำทางบันได ทางขึ้นตรงนี้โอเคทางวางมั่วๆเดี๋ยววางนี้ก่อนโอเคเออวางผิดอีกแล้วจะร้องไห้นี่วางนี้แล้วโอเคง่ายดี
เออทำหลังคาเลยใช่ไหม
เฮ้ย ใช่แล้วปูหลังคาเลยใช่แล้วใช่แล้วปูหลังคาเลย
ปิดหลังคาเลยอะตรงนี้นะ นี่นะ ไม่ขึ้นไปไม่ไม่สูงไปอีกบล็อกนึงเหรอ
อ่ะฮะ เนี่ยมันก็ได้แล้วไม่เหรอมันไม่ติดหัวแล้วเนี่ยได้แล้วนี่แหละได้แล้วได้แล้วกำลังดีกำลังดีโอ้โหฝนตกหยุดไม่หย่อนนะทุกคนอาจจะเป็นลางบอกก็ได้นะฮะว่าสึนามิเราจะมานะฮะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวรีบทำร่ม ใช่ใช่
เฮ้ย น่ากลัวจริงเลยนะครับเนี่ยชั้นสองเราทำเป็นห้องนอนแล้วกันนะเรามีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปไปดูในกล่องอีกทีแต่โอเคเราปูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเชื่อวางนี้ไป
อืม แต่ไม่เป็นไรเราขออะไรก็ได้สิ่งนั้นอยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะ
เออใช่ดิเออว่ะฟ้าประทานจะจัดเด้อเฮ้ย ฟ้าเออ
ฮะอะไรเหรอ
ฟ้าผ่าเปี้ยงเมื่อกี้ได้ไหม
ได้ยินสิตลอดเลย
น่าจะมี น่าจะมีไฟไม่ใช่มันผ่าเปี้ยงแบบเปี้ยงเลยอ่ะไม่ใช่อย่างเงี้ยมันคือเป็นเปี้ยงเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็นเส้นเลยปะ
ใช่เป็นเส้นเลยนี่ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะโอ้พูดแล้วหิว
อืมเดี๋ยว
เออพูดแล้วหิวเลยโอเคเดี๋ยวดูว่าในเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาอะไรอะไรบ้างนะฮะ
ทำชั้นสองเลยใช่ไหม
มีมีไฟ ใช่แล้วมีชั้นสองก็ทำแค่สองชั้นพอนะฮะเดี๋ยวไปวางไฟก่อนวางไฟตรงนี้นะฮะเฟอร์นิเจอร์เราน่าจะมีจำกัดนะฮะแต่ว่าไม่น่าไม่น่าจำกัดมากเราขออะไรได้อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวกระจกเข้าไปขอข่อขอลุงแล้วกันนะขอลุงชิบะว่าขอกระจก
ใช เดี๋ยวลุงก็ให้มาเองแหละ
ใช่แล้วโอเคเราต้องวางอันนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนครับวางอันนี้ไปโอเคนี่ครับเราต้องเว้นว่าไว้เอาไว้วางกระจกด้วยนะฮะตอนนี้โอเควางไปครับผมโหผมว่าผมเว้นไม่เท่ากันหรอทุกคนครับพี่ผาแล้วฮะท่านผู้ชมผมเว้นไม่เท่ากันฮะไม่เป็นไรฮะเราอย่าไปซีเรียสฮะเราใช้สไตล์การสร้างบ้านแบบว่าที่เราไปเรียนจากลุงชิบะมาสิบล้านปีนะฮะลุงชิบะ
สิบล้านปี
ใช่แล้ว
แต่แต่อายุเราไม่ถึงสิบล้านปีเลยนะ
นะฮะ เอ่อโทษทีไม่แบบว่าเป็นแบบรุ่นต่อรุ่นไงสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น
อ๋อรุ่นต่อรุ่นโอเค
ใช่แล้ว ลุงชิบะนี่ไปเรียนกับทั่วของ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 ทั่วมาอีกทีนึงอะ
อืม
ใช่แล้ว
ดูของคน
อันอันนี้อันนี้โมครับผมไม่ใช่อะไรนะฮะโอเคตอนนี้รู้สึกว่าชั้นแรกเราก็น่าจะโอเคแล้วนะเหลือที่เราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์เรามีอะไรบ้าง
โอ้ย บล็อกเพชรหมดแล้วว่า
มีโซฟาอ่ะพี่มี
ต้องไปเบิกลุงไหมอ่ะ
พี่มีอีกอีกอีกนิดนึงอ่ะลองไปดูพี่ว่าไม่น่าพอนะเดี๋ยวพี่เบิกลุงแป๊บอ่ะปาเอาไม่เอาเพชรไปเหรอนี่นี่เอาไปไปเดี๋ยวพี่เบิกลุงแป๊บลุงชิบะครับขอเพชรหน่อยลุงปาซ่าไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอลุงชิบะแป๊บลุงชิบะ
อืม
ลุงชิบะครับผมขอเพชรกับเอ่อกระจกหน่อยฮะ
เอาดิอ่ะเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยขอบคุณลุงอุ้ยทำไมลุงมีเพชรเยอะจังวะเนี่ย
แน่นอนลุงมันรวยนะน้องๆอาฮิอาฮิ
ไม่คุยลุงแล้วไปดีกว่า ปาอันนี้ไปปาพี่เอาของมาให้แล้ว เป็นไง
ฮะ
นี่เพชรลุงให้ลุงลุงชิบะให้มาเต็มเลยเอาลุงเออฝนอยู่ตรงก็ใช่ใช่ใช่เอาไปหมดเลยอะฮะพี่ขอแบ่งไว้สองกอง
โอ้ยฝนหยุดตกพอดีเลย โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่วางกระจกข้างนอกก่อนทุกคนครับนี่วางไปเลยฮะนี่เป็นไงบ้านเพชรของเรานี่ไม่ใช่บ้านเพชรธรรมดานะป่านะเป็นบ้านเพชรที่มูลค่าหลายพันล้านนะฮะผมบอกเลยว่ามัน คือ บล็อกเดียวมันมีมูลค่าประมาณเจ็ดแสนล้านนะครับทุกคนครับแค่คิดดูนะฮะว่าทั้งทั้งบ้านเรานี้จะเป็นยังไงนะฮะน่าจะรวยมากเลยนะพวกเราเนี่ย
เผลอๆล้านล้านล้านอ่ะ
ใช่แล้วคือเรารวยเกินโอเคแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เราก็กระจอกลอยไปเลยนะลุงให้มาสงสัยลุงน่าจะงบหมดมีแค่บล็อกเพชรนะไปไปไปเหมาบล็อกเพชรมาโอเค
ใช่ใช่
วางตรงนี้วางไว้ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะฮะวางวางปิดไว้แบบโซนรับแขกอะไรเงี้ยนะเออไม่มีชั้นหนังสือไว้
พี่แซมก็ตกแต่งบ้านซะนะ
ได้แล้วเดี๋ยวพี่ตกแต่งพางเราจะมีห้องครัวด้วยนะทุกคนห้องครัวมาเดี๋ยวเราต้องแบ่งทีละอย่างนะเอาห้องครัวก่อนเราก็เราก็จะเก็บไอ้นี่ไว้นะเก็บเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับห้องน้ำไว้ตรงตรงนี้ก่อนนะครับเราห้องครัวมาผมต้องเอาอะไรเก็บนิดนึงอ่าอันนี้เก็บก่อนแล้วกันอ่าอันนี้เก็บสักครึ่งหนึ่งไปป่าใช้อันนี้มาเฟอร์นิเจอร์ห้องครัวนะฮะเตียงนอนเราให้ทำชั้นสองโอเคประมาณนี้เราเอาประมาณแค่นี้ก่อนโอเคต่อไปก็ต้องทำห้องครัวนะเอาไปตรงนี้แล้วกันนะวางมาตรงนี้ครับผมแล้วก็มีบล็อกนี่นี่นี่วางนี้เลยนะฮะห้องครัวมีไมโครเวฟนะฮะโอ้ลุงให้มันเยอะมากลุงไปให้มันเป็นกองเลยโอเควางอย่างนี้แต่ลุงไม่ได้ให้น้ำมาเด็
อืม โหทำหลังคาแป๊บ
ไม่มีน้ำใช้เลยนะฮะไม่มีน้ำใช้ลุงไม่ได้ให้น้ำมา น้ำมาปลากินมดน้ำรดก็โอดน้ำนะฮะ
เดี๋ยวรอให้ป้าปาแถวบ้านมาเชื่อมน้ำให้ก็ได้นะมาต่อน้ำให้
เออมีส่วนมีส่วนอันนี้ไมโครเวฟอันนี้เป็นเครื่องเครื่องเครื่องอบเครื่องอบแล้วก็มีมีโต๊ะเก้าอี้ไหมอ่ามีโต๊ะมีเก้าอี้โอเคผมเอามาแล้วนี่หว่านะโอเคเราไว้กินข้าวนะทุกคนไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะส่วนประมาณนี้ฟึบฟึบโอ้โหผมนี่ยืนเป็นโต๊ะโคตรเท่โอเคตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่าแบบเอาไว้นั่งคุยกันนะอันนั้นเอาไว้นั่งดูทีวีตรงนี้ไปนั่งคุยนะนี่โอ้โหเปเวอร์นะฮะโอเคชั้นแรกเราได้เสร็จแล้วนะไปเดี๋ยวรอพี่ปาทำชั้นสองแล้วผมจะไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ชั้นสองนะครับทุกคนเฟอร์นิเจอร์ชั้นสองผมต้องมีเตียงนะครับมีเตียงมีเครื่องที่อาบน้ำไว้ชั้นไว้ชั้นไหนดีอะที่อาบน้ำห้องน้ำอะห้องน้ำน่าจะไว้ชั้นชั้นหนึ่งไหมชั้นสองชั้นสองเลยกันนะเพราะว่าชั้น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 แรกพี่หมดแล้วอะชั้นแรกไม่มีอะไรทำแล้วฮะหมดแล้วฮะเป็นหมดทุกอย่างเลยเฮ้ยมีห้องคอมด้วยครับมีนี่ฮะมีส้วมมีโถส้วมเอาไม้หมดมีนี่เอาไว้อ่านล้างหน้านะมีทีวีเอาไว้ก็ดีไว้ที่ห้องนอนอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีนู่นมีนี่มีไฟโอเคเอามาหมดเลยละกันไม่พูดเยอะนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมี
สองดีกว่า คิดยังไงเนี่ยให้ผู้หญิงมาสร้างหลังคานี้พี่ถึงสูงเนี่ยฮะ
มีนี่อีก เออว่ะทำไมโทษทีลุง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 ชิบะเขาสอนมาผมไม่เกี่ยวนะฮะเนี่ยลุงชิบะสอนมานะฮะท่านผู้ชมโอเคเออโอ้ยบาร์สร้างหลังคาอย่างนี้เลยเหรอโหโคตรเขาเรียกไงนะโคตรแบบขยันนะฮะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะสร้างธรรมดามากเลยนะไอ้สองร้อยง่ายๆเลยชั้นสองเป็นไรเดียชั้นสองก็เป็นห้องนอนแล้วกันนะชั้นแรกอาจจะเป็นห้องแบบลึกลับอะไรเงี้ยห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะไม่ต้องทำนะฮะมันง่ายดีโอเคทำห้องน้ำก่อนเลยห้องน้ำประมาณนี้ห้องน้ำความยาวประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับแล้วก็คุบตรงนี้ออกแล้วก็มีเออเป็นประตูนะฮะปิดไว้ตรงนี้ประตูเพชรโอ้โหประตูโคตรรวยฮะรวยยันประตูนะฮะอันนี้ไม่ได้โม้ฮะเรื่องจริงฮะวางไปครับเชิบ
โอเค
เชิบเป็นไงป้าถึงไหนแล้วข้างบนเชิบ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 วางไป
ก็ ใกล้จะถึงความจริงแล้ว
ถือความจริงฮะว่าสึนามิจะมาฝนตอนที่ฟ้ามันสว่างนะพี่ว่าพี่ไม่เชื่อเลยว่าสึนามิมันจะมาจริงนะพี่ว่านะ
โอ้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อหรอก
ใช่แล้วฮะเรื่องที่ลุงอาจจะโกหกก็ได้นะฮะเรื่องนี้
ลุงโปรยตังค์ให้เด็ก
เออลุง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 อันนี้ปะเนี่ยโปรยตังค์ให้เด็กอันนี้เลือกเลือกตั้งอะไรปะเนี่ยฮะแอบเออเอาเด็กเอาเอาเอาเงินให้เด็กอะไรเงี้ยเออแบบว่าอย่าลืมเชียร์ลุงนะฮะอะไรเงี้ยไม่เอานะลุงไม่เอานะอย่าทำเหมือนคนคนหนึ่งนะฮะในไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวดังนะฮะโอเค
แบบ เนี่ยนั่นแหละ เฮ้ย เออว่ะ
อ๋อประตูประตูเบอร์ประตูเบอร์โอเคเราวางไว้อย่างงี้แล้วก็อย่างงี้โอเคเรียบร้อยครบนะฮะเรียบร้อยนะฮะโคตรเท่ตรงนี้ก็มีหน้าต่างนิดนึงแล้วนะเอาไว้มองบ้านบ้านบ้านลุงชิบะนะฮะทุกคนอาจจะไม่รู้จักว่าลุงชิบะใครลุงชิบะคือคนที่มาจากญี่ปุ่นนะฮะโอเคมันก็จะมีห้องห้องน้ำนะตรงนี้โอเควางไฟไปด้วยครับผมเพื่อความเท่ฮะที่จุดจ้าจะจัดวางนี่ไปแล้วก็มีนี่แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะฮะเรามีรู้สึกเรามีอ่างอาบน้ำใช่ไหมอันนี้อ่างอาบน้ำที่ไม่มีอ่างนะผมเพราะเรายังไม่เปิดก๊อกนะฮะค่อยเปิดก๊อกที่หลังนะครับโอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ใช่เดี๋ยวรอเขามาต่อน้ำ
ประมาณนี้โอเค ใช่แล้วเราเข้าไปต่อน้ำเพิ่มนะลองลุงชิบะเดี๋ยวบ้านเรามีดินด้วยเหรอเนี่ยเราเราทำดินด้วยเหรอบ้านเรามีดินด้วยเหรอ
หืม ไม่แบบอันนี้ไงทำ
ทำไว้ก่อนใช่ไหมเอาไว้ต่ออะไรเงี้ยนะ โอเค
ใช่แล้ว
เราทำเป็นโซนนะโซนห้องนอนตรงนี้ผมนะมีทั้งหมดสองเตียงสองเตียงสองโซนนะผมเอาไว้แบบนอนรวมๆกันเอ้ยนอนแยกๆกันแบบว่าแบบนอนดิ้นอะไรเงี้ยนะโอเคเตียงเราต้องแบบเตียงสายรุ้งเลยกันทุกคนครับเตียงสายรุ้งมันเท่มากๆโอเคเรียบร้อยเตียงสายรุ้งนี่โคตรจับสุดจับสุดจี๊บบิดิโจเลยอ่ะโอ้โหแล้วก็มีเป็นแบบกันไว้กันบล็อกเพชรพี่หมดอ่ะปามีบล็อกเพชรอีกไหมฮะมีมีไหมปาไหนขอหน่อยเพราะว่านั่นเพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตอนที่บ้านเสร็จแล้วกันนะฮะเราดูว่าบ้านของเราจะเป็นยังไงแล้วก็จะดูกันดูกันว่ามันจะมีสึนามิอ่าซอมบี้จริงหรือเปล่านะครับ let's go โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะของพวกเราก็เสร็จแล้วนะฮะบ้านบ้านเพชรของพวกเราประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูภายนอกก่อนมานี้ครับผมนะเป็นบ้านที่โคตรจะหรูหราอลังการนะครับดูดิปลาเทียบจากหมู่บ้านคนอื่น
ใช
บ้านเราหรูสุดๆไปเลยนะครับมาเข้ามาดูข้างในดีกว่า
่ แล้วก็ดูเด่นกว่าด้วย
ใช่แล้วแน่นอนบ้านเรารวยครับ
บ้านคนอื่นไม่มีสีฟ้านะบ้านเรานี่เป็นเพชรสีฟ้าอร่ามสวย
ใช่แล้วครับ เด่นเกินใครมองก็ต้องมองแต่ว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองร้างไปแล้วไงมีแค่พวกเราตอนนี้นะนะฮะเข้ามาก็ข้างในนะจะเป็นห้องครัวนะตรงนี้จะเป็นห้องครัวหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีเป็นห้องรับห้องนั่งเล่นนะฮะเป็นห้องรับแขกนะตรงนี้นะแล้วจะมีประตูหลังบ้านตรงนี้สามารถออกไปดูข้างนอกได้ด้วยกันนะครับอืมแล้วก็มีชั้นวางของตรงนี้นะฮะใช่แล้วมาก็บ้านเราไงเชื่อบ้านเราข้างๆไงก็ชั้นบนนะฮะจะเป็น
อืม อ่า อืม เชื่อมกับบ้านหลัง เออว่ะเออใช่บ้านเราดีว่ะ
จะเป็นเอ่อเตียงสองเตียงนะฮะเอาไว้แบบนอนดิ้นไงนะเลยแบบนอนแยกกันอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องคอมนะฮะแล้วจะมีห้องน้ำที่สามารถเปิดโปร่งตรงนี้ได้หมดเลยนะครับอืมแบบใครอาบน้ำอยู่ก็มองได้หมดเลยนะนี่เฮ้ยน้ำเอ้ยเขามาต่อน้ำไปแล้วว่ะลุงลุงลุงชิบะเขาต่อน้ำไปแล้วใช่แล้วเนี่ย
อืม เออ อ๋อเขามาต่อน้ำเหรอ โอเคโอเค
มีโถส้วมทุกอย่างครบนะฮะ
โอ้ย
โอเคมาทุกคนครับเดี๋ยวเราลองไปถามลุงชิบะกันว่าเมื่อไหร่สึนามิเอ่อซอมบี้จะมานะไปไปถามลุงกันลุงชิบะครับเอ้ยเดี๋ยวป้าเอ้ยไม่ต้องแล้วเข้าบ้านเถอะสึนามิสึนามิมาแล้วเข้าบ้านเร็ว
ฮะ เฮ้ย ไม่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 
เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเฮ้ยป้าบอป้าสึนามิมาแล้วเฮ้ยสึนามิบ้าอะไรสีเขียววะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเห็นปะ
เนี่ย เออ ใช่ไง
ทุกคนครับสึนามิสีเขียวฮะลุงพลถ้าไม่ปลอดภัยมาอยู่บ้านนี้ก็ได้นะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยพาสึนามิมาแล้วใช่ลุงชิบะลุงพลแหละเออผู้ผิด
คุณ ลุงชิบะ ลุงพลอะไรเนี่ย
พอดีว่าดูข่าวบ่อยลุงพล
ต้องลุง อ๋อเหรอ
ลุงชิบะครับมาแล้วป่ะสึนามิสีเขียวน่ากลัวเฮ้ย
เฮ้ย
อยากแยงอ่ะน่ากลัว
มันจะมาแล้ว
มันมาเข้าบ้านเราแล้วปลาเดี๋ยว
โอ้ไม่ ไม่นะ
แต่อย่างที่เราแต่อย่างที่เราต้องระวังนะปลาเราต้องวางซอมบี้ไปด้วยนะไม่รู้มันจะมีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วเหมือนที่ลุงบนเลยลุงลุงชิบะบอกปลาปลาซอมบี้เต็มเลยเฮ้ย
อืม ซอมบี้ ฮะ โอ้ทำไงอ่ะ
นี่ไงสึนามิซอมบี้อุ้ยซอมบี้เต็มเลยผมไม่รู้อ่ะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเอาเอาเอาจอบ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 ฆ่ามันจอบฆ่ามัน
โอ้ย โอ้ยข้ามไม่ได้ ไม่ไม่
เออ
คือแบบ
เออพี่พี่เอาฆ่ามันอยู่เฮ้ย
น้องเอาเอาของไปคือไปคืนลุงแล้วอ่ะ
เฮ้ย ซอมบี้เอาเหรอ
ลุงชิบะเออ
ไม่นะซอมบี้เต็มเลยตายซะซอมบี้เด็ก
ทำไงอ่ะ
เอ้ย
เออ
ไม่รู้ซอมบี้เต็มเลยปลาเฮ้ย
อืม
หมดแล้วหมดแล้วมันจมน้ำตายมันจมน้ำตายเพราะอยู่มันโผล่มาจากไหนไม่รู้นั่นดิถ้าปลาขึ้นมาข้างบนปลานี่นี่นี่มีกระสอบมีมีปืนอยู่ปะมีกล่องมีกล่องกระสุนปืนอยู่ปะนี่เอาปืนเก็บไว้ปืนเก็บไว้กับตัวเออพี่เอาของเก็บก่อนแล้วกล่องเอาของเก็บธรรมดาทิ้งก่อนพี่ว่ามันต้องมาอีกแน่เลยอ่ะพวกซอมบี้อย่างเงี้ยระวังอยู่มันเข้ามาในบ้านนะอย่าลืมโหลด
จมน้ำตายแล้วใช่ไหม โอ้ ฮะ โอเค อ๋อ ได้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 
reload กระสุนด้วย
นี่เหลือกระสุนเนาะ
โอ้ยจะยิงพี่ยิงพี่โอ้ยตายตายหิวเลยกินขนมปังแป๊บเดี๋ยวเอาขนมปังข้างล่างก่อนพี่จำได้ว่าพี่ทิ้งในไว้ถังขยะนะ
อ๋อโทษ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 
ไม่ไม่ไม่มีที่เก็บเอาเก็บไว้ในถังขยะขนมปังอ่ะเนี่ยในถังขยะเนี่ยมีที่เก็บอยู่
เอาเธอจะไปเก็บทำไมในถังขยะ
อ่าโทษที พี่ว่าต้องรอมันต้องมีซอมบี้มันโผล่มาอีกแน่เลยปะตรงนี้เราต้องระวังตัวนะลุงลุงเอ่อลุงชิบาอยู่ไหมเนี่ยโอ้น่าจะรอดอยู่พี่ว่านะโอ้อาบน้ำอาบน้ำเย็นดีอะไรยังไม่อาบเลยยังไม่ทันอาบเลยกำลังจะอาบว่าไง
อืม พี่แซม
ฮัลโหล
พี่แซมซอมบี้
ฮะซอมบี้ใหม่แล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันรอบนี้มันว่ายน้ำได้อะปะ
นี่ไง
เออเออยิงยิงยิงใส่สุดอยู่ เออยิงไงอะ
นี่ไงฮะ
ยิงไงเออมันไม่ยิงให้อะ
คลิกขวา
โอเคยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วอุ้ยแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยซอมบี้พวกซอมบี้ออกไป พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
โอ๊ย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 
พี่ยิงยิงยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ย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 
โอ๊ยมันอยู่ข้างบนก็มีอ่ะ
ใช่ใช่เต็มเลยเต็มเลยโอ้ยโอ้ยมันกัดพี่มันกัดพี่โอ้ยพวกซอมบี้
พี่แซม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
พี่แซม
เออ
พวกซอมบี้มันจะทุบกระจกเข้ามา
ฮะ จริงเหรอ
น่าดู
เฮ้ยมาทุบมาแล้วปลา
เมื่อกี้
หาอะไรบูดหาอะไรบูดเร็วเออบล็อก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 ในกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่อย่าเอามือไปแตะกระจกนะกระจกมันบอบบางมากเลยอ่ะ
เออ จริงเหรอ
ใช่
เออได้ยังอ่ะ ปลาไปนึงเราเราต้องแบ่งเราต้องแบ่งเขต
มันมันมัน
ฝั่งนั้นมันมันเราไปไม่ได้แล้วห้องน้ำอ่ะเราต้องแบ่งเขต
เหรอ
นี่เราต้องไว้อย่างงี้ อุดเอ้ยปลา
น้องเอามือไป
มันมันมันเราจะไปแตะกระจกห้ามไปแตะกระจกอุดไว้ปลาช่วยพี่ยิงซอมบี้ก่อนซอมบี้เต็มเลย
ไปแตะกระจกอ่ะ เอา อ่ะ
ซอมบี้เต็มเลย
น้องไม่น่าไปจับกระจกเลยอ่ะ
อย่าไปแตะกระจกอย่าไปแตะกระจก
โอ้พี่เซมขยับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวดูฝั่งนึงก็ได้อ่ะ
ช่วยช่วยกันยิงหน่อยช่วยกันยิงหน่อย อุดไว้อุดไว้อย่าให้น้ำมันเข้ามา
อ๋ออ๋อซอมบี้มันกัด
ใช่ซอมบี้มันกัดระวังระวังระวังวางอยู่คนละฝั่งเลย โอ้ยพวกซอมบี้มาจากไหนกันวะเนี่ยออกไปพวกซอมบี้ นี่นี่ออกไปยิงซอมบี้ข้างนอกโอ้ปลาซอมบี้มันอยู่ข้างบนเต็มเลยมันลอยน้ำ
โอ้ยมันมีเป็นชุดด้วยมันใส่ชุดครบเซตเลย
มัน ว่ามันวิ่ง มันวิ่งอยู่บนบ้านเราเต็มเลย
จริงเหรอ
ใช่มันวิ่งอยู่บนบ้านเต็มเลยออกมาลบมาซอมบี้
โอ้ my god
ตายตายยิงก็ตายนะซอมบี้นะนี่นี่นี่ยิงซอมบี้
โอ้
ยิงซอมบี้ครับผมนี่นี่ ปลาบนบ้านเต็มเลยซอมบี้
ระวังนะน้ำมันอาจจะทำพิษใส่เราอ่ะ
โอ้ย ไม่รู้ปลาระวังระวังระวังหายใจไม่ออกนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจเสร็จแล้วก็ลงมายิงต่อ
อู้ โอ้ยมันมัน
ปลาข้างล่าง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 เต็มเลยข้างล่างเต็มเลย
อ๋ออ๋อโอเค
อุ้ยนี่นี่ตายสนาซอมบี้นี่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 โอ้ปลาซอมบี้ข้างบนเต็มเลยพี่เห็น
ยิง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 กำลังยิงอยู่โอ้โหมันมีชุดเต็มเต็มโอเค
นี่นี่ยิงซอมบี้แล้วยิงซอมบี้ เฮ้ยแต่บ้านเราปลอดภัยอยู่นะแต่แค่กระจกมันบางเฉยอะว่าทำไมลุงเขาไม่ให้กระจกมาเพราะว่ามันบางนี่เองโอ้ยจะตายจะตายจะตายปลาปลาปลาขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ยตายแล้วปลา
ใช่ อ๋อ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 
โอ้เฮ้ยแต่ว่าเอาง่ายปลาสรุปปลาเข้ามาเร็วมานี่มานี่อยู่ไหน
อยู่ไหนแล้วพี่เปิดประตูทิ้งไว้ทำไม
ที่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่ปลาเอาสรุปง่ายเลยบ้านเราปลอดภัยจากซอมบี้ใช่ไหม
อืม
โอ้แค่นี้ก็พอใจแล้วปลาเนาะเฮ้ยไปปลานอนดีกว่าไปนอนดีกว่า
ใช่แต่ เหลือเหลือกระจกอ่ะเราไม่น่าเอากระจกมาติดตั้งเลยอ่ะ
นั่นดิ เออนั่นแหละโอเคนอนดีกว่าปะ
เออ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเอานอนไม่ได้อีกอ่ะเอานอนไม่ได้อ่ะต้องทุบอ่ะต้องทุบบล็อกทิ้งอ่ะอ่ะทุบบล็อกทิ้งอ่ะเอานอนไม่ได้อ่ะทุบบล็อกทิ้งอ่ะเอานอนไปไปไปโอเคนอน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 
อ่ะ โอเคนอนนอนนอน
เฮ้ย ฝันดีฝันดี
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยใครมันกลแข่งวะ เฮ้ย โอเคแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้เองนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับยิงเรือให้ป่าได้ไหมเอ้ยยิงเรือได้ด้วย
ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยป่าพี่บนน้ำได้ด้วยเหรอโคตรโกงเลย โอเคแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับคราวหน้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสึนามิอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมเล่นกิจกรรมใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับกิจกรรมแจก wristband นะฮะสำหรับวันนี้พี่ป้าและก็พี่แซมขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผมวู้ ป้าดูสิน้ำบ้านเรากลายเป็นสีเขียวหมดแล้วดูดินะฮะเมืองเราเนี่ยกลายเป็นสีเขียวทุกคนครับบ๊ายบายนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะส่วนมีเอ่อซอมบี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้
ใช่